สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการกลอินท์โส 1 DAY นะครับผมนะ วันนี้เป็น EP ที่ 3 แล้วนะครับ วันนี้ว่าผมจะทำอะไร แต่วันนี้ต้องไปทำงานอย่างแน่นอน <laughs> นะครับ เดี๋ยวเราขออนุญาตขับรถไปทำงานก่อนนะครับ เดี๋ยว ว่าผมจะทำอะไรภายในวันนี้1วันของผมเต็มๆนะครับ แล้วเจอกันที่ทำงานเลย โอเค ถึงแล้วครับผมนี่ ชาวเว็บมาถึงเลยนะครับ เดี๋ยวทำงานก่อน วันนี้นะเดี๋ยวไปดูคลิปเมื่อคืนวันก่อนผมไปได้ไป กินอาหารของหวาน สีไฟสวยมาก ผมก็เลยถ่ายบรรยากาศ ทานของหวานให้เพื่อนๆได้ดูกันนะครับ เดี๋ยวตัดไปดูคลิปที่ผม ออกไปหาของหวานกินกันเลย โอเค ครับกินนี่
ถึงเดี๋ยวคนมาจ่ายนะ
กินกันล้างกินกันล้าง
ร่วมมาก่อนได้ครับเดี๋ยวกี่บาท
2 4 60 บาท
60 บาท
โอเค
เดี๋ยวได้หารกันโต๊ะ
ในห้างเนี่ยโทก จะจูห้องนะ จะจูห้องนึง โอ้ตัวนี้ยังเป็นไฟนี่เป็นไฟยัง เป็นไฟยังเลย
ชุดไปต้องชุดนะ
จัดไปพี่ลอง เป็นไฟสองชุด
มีอะไรบ้างครับ
เป็นไฟนักเก็ต อะไรเร็วก็เยอะเร็ว
นั่งที่โต๊ะจดมารายการเลยใช่ไหมได้
ได้ครับ
โอเค เอาร้านเดียวกัน ได้
เอาไปเอาโลที่คนหลานโต๊ะนะลุงนะ โอ้ยกินเย็นกันได้ เพื่อไม่กันเสียสุขภาพมากเกินไป
ไม่สิลูก
มัน
ใช่เย็นมันเสียสุขภาพ
ไม่ใช่นอนเราเดี๋ยวไม่ได้นอน ใจเย็นไม่ได้นอนเราเดี๋ยว
มีจุดหนึ่ง
เอานักเก็ตติ๊กเลย
เบสอะไร
มัน
กินไปเรื่อยๆก่อนเลย
อะไรเลย ใส่กรอก
กินมาก่อนจุดนี้กินมากินมาเป็นกินได้เรื่อย
ปังปิ้งนุ่ม
ปังปิ้งมาก็โอเคกัน
ๆนี่ไหมครับ ครับผมครับ บรรยากาศประมาณนี้นะครับ อากาศ บรรยากาศดีอ่ะยก ครับ
เอาหลับนะ เห็นระหว่างทั้งไม่ได้ ใช่นะน้อง
ต่อตู้เลยเบอร์ล่วงตัวสักหน่อยมากเลย ตัวต่ำหือ ตัวสักหน่อย
นี่แต่ว่านี่ใครยังไม่เดินประกันเลยแต่มันเถอะ ปกติเลยพวกนี้ ได้อยู่
นี่ไงนี่
ตอนนี้เดี๋ยวพี่
มัน นี่คือว่าเมนูนี้เดี๋ยวไปวิ่งมา20 กว่าโลวันนี้นั่นคือหมดเลยนะโต๊ะจุดนี้ ทานข้าวอยู่ครับผมทานข้าวอยู่ มื้อนี้แกงคั่ว ฝีมือคุณแม่ ทานข้าวก่อนครับ อิ่มแล้วครับผม เดี๋ยวทำงานกันต่อนะครับเดี๋ยวเจอกัน ช่วงบ่ายตอนกลับบ้านเลย โอเคนะครับทำงานก่อน ถึงบ้านแล้วนะครับนี่ นะครับ EP นี้สำหรับกลอินท์โส 1 DAY นะครับก็จะประมาณนี้นะครับ ก่อนจากกันไปผมมีคำคมที่สำคัญมาบอกทุกคนนะครับ บอกวัยรุ่นทุกคนเลยนะครับก่อนที่เรา จะรักคนอื่นขอให้เรารักตัวเองก่อนนะครับ ทุกท่านฝากกดไลค์ฝากกดแชร์กด Subscribe ให้กับกลอินท์โสด้วยนะครับไม่ว่าจะเป็น ช่องทาง YouTube ครับผมแล้วก็ช่องทาง Facebook แล้วก็ช่องทาง TikTok นะครับและคอลเลกชันของผมอย่าลืมครับผมเร็วๆนี้เจอกันอย่างแน่นอนนะครับ สำหรับ EP นี้ลาไปก่อน EP หน้าเจอกันใหม่สวัสดีครับผม